มาครับมาครับมื้อนี้ ตำข้าวปุ้นครับตำข้าวปุ้นแซ่บๆยั่วๆครับ มาเด้อมาเด้อ แซ่บครับแซ่บแซ่บ โอ้แซ่บหลายครับแซ่บหลาย ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ มื้อนี้มากินตำข้าวปุ้นครับตำข้าวปุ้นแซ่บๆครับ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย จานบักบักใหญ่เลยครับจานบักใหญ่ แตงครับแตง เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าไปก้อย ก้อยผักกันจองสู่กินครับ มาเด้อครับมาเด้อ ตำข้าวปุ้นจานบักใหญ่เลยครับจานบักใหญ่เลย แซ่บหลายครับแซ่บหลาย แซ่บแห้ง บักบักเขือเลนครับ ถือไปน้ำกินไปน้ำครับบ่ได้บ่ได้ตั้งกล้อง ทำง่ายๆครับถือไปน้ำกินไปน้ำ ถือไปด้วยกินไปด้วยครับ ทำเฮ็ดง่ายๆครับ ทำง่ายๆทำง่ายๆครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ แซ่บหลายครับตำข้าวปุ้นครับ ตำข้าวปุ้น จานบักใหญ่เลยครับจานบักใหญ่เลยครับ จานใหญ่ๆครับ จานใหญ่ๆยั่วๆแซ่บๆครับ กินหอมๆแซ่บๆครับ แซ่บๆครับแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ